ท่านผู้ฟังคะสำหรับงานที่น่าสนใจที่จะแนะนำให้ท่านผู้ฟังได้มาเที่ยวกันนั่นก็คือ งานเทศกาลเที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดประจำปี 2567 นะคะค่ะสนุกสนานกันสนั่นเพเลย 6-10 ธันวาคม 2567 จัดขึ้นบริเวณท่าเทียบเรือเทศบาลตำบลบ้านเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะยกทัพอาหารทะเลขึ้นบกปรุงเมนูซีฟู้ดรสเด็ด และสินค้าของดีเมืองระยองมากกว่า300ร้านค้าพร้อมจัดเต็มแสงสีเสียงกับเวทีคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังนะคะ ค่ะจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยล่ะค่ะพัฒนาและยกระดับร้านค้าร้านอาหารทะเลสดอาหารท้องถิ่นเพิ่มศักยภาพในด้านการท่องเที่ยวสร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวนะคะค่ะ ก็จะทำให้ ร้านอาหารโรงแรมที่พักเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะค่ะซึ่งงานปีนี้จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์สนุกกันสนั่นเพ ชวนทุกคนมาเที่ยวบ้านเพนะคะสนุกกับกิจกรรมการแสดงในงานและช็อปสนั่นกับร้านค้าร้านอาหารมากกว่า300ร้านค้าซึ่งมีการคัดสรรร้านอาหารร้านดังร้านเด็ดในท้องถิ่นมาออกร้านขายอาหารทะเลก็มีพ่อครัวแม่ครัวมาปรุงอาหารแบบสดๆในงานนะคะอีกทั้งยังได้พบกับคอนเสิร์ตสุดมันจากศิลปิน หลากหลายแนวหลายสไตล์ทั้งแนว comedy ป๊อปร็อกเพื่อชีวิตและลูกทุ่งอินดี้นะคะค่ะวันที่8ธันวาคมแจ๊สสปุกนิกบาบิยองกุ๊กกุ๊ก วันที่9ธันวาคมเว้นใหญ่วันที่10ธันวาคมน้ำแข็งทิพวรรณวันที่11ธันวาคมมาลีฮวนน่าวันที่12ธันวาคมหินเหล็กไฟนะคะในส่วนของมาตรการการรักษาความสะอาดนั้นเทศบาลตำบลบ้านเพก็มีการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่และทีมงานวางแผนการป้องกันและควบคุมตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างรัดกุมค่ะทั้งในส่วนของร้านค้าและผู้เข้าร่วมงานนะคะ เจ้าหน้าที่ด้านสุขอนามัยก็ตรวจสอบความสดสะอาดของร้านค้าและอาหารทุกวันจัดงานรวมถึงด้านความปลอดภัยได้มีการวางกำลังดูแลความปลอดภัยตามจุดต่างๆทั้งในงานและรอบงานอย่างครอบคลุมแล้วก็มีการติดกล้อง CCTV ภายในงานเพื่อรักษาความปลอดภัยอีกด้วยนะคะค่ะก็เรียกได้ว่างานนี้น่าเที่ยวน่าเที่ยว5วัน5คืนนะคะท่านผู้ฟังสนุกสนานกันให้เต็มอิ่มเลยสำหรับเทศกาลเที่ยวทะเลหาดบ้านเพเกาะเสม็ดประจำปีนี้ 6-10 ธันวาคมบริเวณท่าเทียบเรือเทศบาลตำบลบ้านเพ บรรยากาศโรแมนติกมากๆเลยค่ะ